ไปที่มอ.ค่ะเขาเตรียมจัดงานแถลงข่าวค่ะ World HAPEX 2022 ครั้งนี้ชูแนวคิดนะคะฮาลาลเพื่อสุขภาพหลังวิกฤตโควิด -19 ค่ะ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาที่สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะโดยสถาบันฮาลาลจัดแถลงข่าวงานแสดงสินค้าและการประชุมสัมมนานานาชาติด้านฮาลาล 2565 หรือว่า World HAPEX 2022 โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิริรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและก็นวัตกรรมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปาริชาติเบญฤทธิ์รองผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลฝ่ายวิชาการวิจัยและก็พัฒนาองค์กรค่ะคุณสุภวรรณตีรรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการประชุมนะคะรวมถึงดร.อับดุลลอมานกาเยมผู้แทนเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนายนิพัฒน์อุดมอักษรเลขานุการนายกอบจ.สงขลาแล้วก็นายศักริยาบินเสละประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิริรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและก็นวัตกรรมเปิดเผยบอกว่าการจัดงานแสดงสินค้าและก็การประชุมสัมมนานานาชาติด้านฮาลาลเป็นกิจกรรมหนึ่งค่ะที่มหาวิทยาลัยให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 10 แล้วนะคะเพื่อจัดกระตุ้นเศรษฐกิจให้ผู้ผลิตสินค้าบริโภคอุปโภคและก็บริการด้านฮาลาลในจังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดความตื่นตัวแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการฮาลาลมาจำหน่ายสินค้าและก็บริการฮาลาลภายหลังสถานการณ์โควิด -19 ที่เรียกว่าตอนนี้คลี่คลายลงไปบ้างโดยในปีนี้ได้ให้ความสำคัญกับประเด็นด้านสุขภาพภายใต้แนวคิดการจัดงานฮาลาลเพื่อสุขภาพหลังวิกฤตโควิด -19 ก็คาดว่าหลังจากการแพร่ระบาดของโรคสิ้นสุดลงความต้องการในการบริโภคสินค้าและก็บริการเพื่อสุขภาพจะเป็นการสร้างโอกาสทางการค้าการลงทุนให้กับธุรกิจฮาลาลเพื่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะทางด้านรองผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลฝ่ายวิชาการวิจัยและก็พัฒนาองค์กรก็บอกนะคะว่าการจัดงานแสดงสินค้าและก็ประชุมนานาชาติด้านฮาลาล 2565 ในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 10 ค่ะภายใต้แนวคิดฮาลาลเพื่อสุขภาพหลังวิกฤตโควิด -19 ก็จะกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 สิงหาคมณ ศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.นะคะเพื่อเป็นการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยให้เป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าและก็บริการด้านฮาลาลนั่นเองค่ะ รวมถึงเป็นการกระตุ้นนะคะในส่วนของผู้บริโภคเองแล้วก็ผู้ผลิตเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างโอกาสในการเผยแพร่แหล่งผลิตของฮาลาลให้เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ เปิดโอกาสในการขยายตัวธุรกิจสุขภาพด้านสินค้าและบริการในยุคโควิด -19 ด้วยค่ะ ภายในงานก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นฮาลาล Business Matching ค่ะ การบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันฮาลาล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับ 4 หน่วยงาน รวมทั้งกิจกรรมการเสวนาทางวิชาการจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมีชื่อเสียงและก็มีความเชี่ยวชาญด้านฮาลาลทั้งในและก็ต่างประเทศด้วย รวมถึงจะมีการประชุมองค์กรความรู้ด้านฮาลาลระดับนานาชาติในส่วนภาคภาษาอังกฤษค่ะ ก็จะมีประเทศบรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ภาคภาษาอาหรับ ก็จะได้แก่ประเทศคูเวต ซาอุดิอาระเบีย จอร์แดนเป็นต้น ในส่วนของเสวนาภาษาไทยก็จะมีหัวข้อเรื่องมาตรฐาน ตอยีบัน สู่การยกระดับผลิตภัณฑ์ฮาลาลชั้นพรีเมียม การเตรียมความพร้อมสินค้าเกษตร ตามมาตรฐานฮาลาลสู่ตลาดตะวันออกกลาง และก็แนวทางการปรับตัวการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหลังวิกฤตโควิด -19 ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการให้ความรู้จากทั้งหน่วยงานภาครัฐเอง เอกชนทั้งในและก็ต่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนฮาลาลไม่น้อยกว่า 200 ร้านค้ากิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของมุสลิมในภาคใต้นะคะ การแข่งขันอานาชีต การแข่งขันชาชัก แล้วก็ยังมีการแข่งขันอาหารฮาลาลอีกด้วยค่ะ ทางด้านคุณสุภวรรณ ตีรรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการประชุม ก็บอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของชายแดนใต้ให้ดีขึ้นนะคะ ก็จะอาศัยกลไกของไมซ์รูปแบบใหม่ รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไปจำหน่ายสินค้าและก็บริการฮาลาลภายหลังสถานการณ์โควิด -19 เริ่มจะคลี่คลายลงไป แล้วก็ยังถือว่าเป็นการจุดประกายนะคะ ให้ผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยวมากขึ้น ส่งผลในเรื่องของการต่อยอด แล้วก็เพิ่มมูลค่าทางธุรกิจด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่จะส่งผลให้เศรษฐกิจของภาคใต้ โดยเฉพาะโซนภาคใต้ตอนล่างบ้านเราก็จะน่าจะดีขึ้นด้วยนะคะ